เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลกับช่วงเด็กยกน้ำรีวิว เรื่องวุ่นๆในแคมป์ปารีสของหลุยส์ เอ็นริเก้ ปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ประกาศแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างหลุยส์ เอ็นริเก้ อดีตผู้จัดการทีมชาติสเปน และสโมสรบาร์เซโลนาเข้ารับงานคุมทีมต่อจากคริสตอฟ กัตติเย่จากผลงานไม่ได้ตามความคาดหวังในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเอง การเข้ามารับงานคุมทีมของเอ็นริเก้ในวัย 53 ปี มาพร้อมกับการเสริมทัพที่น่าสนใจมีชื่อของลีคังอิน มาโก อาเซนซิโอ มานูเอล อากันเต้ มิลาน สคินเนีย ลูคัส เฮร์นันเดส ชาบี ซิมอน และกำลังจะได้ตัวอุสมาน เดเบเล่ คือบรรดายอดนักเตะที่พาเหรดเข้าสู่ถิ่นปาร์คเดอแพงของสโมสร ซึ่งในการเสริมทัพกลับไม่เป็นที่พูดถึงเท่ากับปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขระหว่างสโมสรและคิลิยัน mbappe ที่ปัญหากับนักเตะดันส่งผลต่อการทำทีมของเอริเก้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อ mbappe ถูกตัดชื่อในการออกทัวร์อุ่นเครื่องเกมพรีซีซั่นกับสโมสรและยังไม่ได้ข้อสรุปในเวลานี้ จนทางสโมสรถึงขั้นต้องออกมาปฏิเสธข่าวลือว่าที่นายใหญ่ชาวสเปนอย่างเอริเก้จะเตรียมอำลาสโมสรจากปัญหาความขัดแย้งภายในสโมสรในเวลานี้ ยิ่งการเตรียมความพร้อมในการอุ่นเครื่องที่ผ่านมาจบลงด้วยชัยชนะเพียง 2 เกม เสมอ 1 เกม และแพ้ถึง 2 ซึ่งดูไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าที่ควร ก่อนที่ลีกเอิงฝรั่งเศสจะทำการเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการในนัดแรกวันที่ 12 สิงหานี้ ซึ่งปารีสแซงต์แชร์กแมงจะต้อนรับการมาเยือนของลอริยองนั่นเอง ด้วยปัญหาระหว่างสโมสรและสตาร์อันดับหนึ่งอย่างคิลิยัน mbappe ที่เชื่อว่าหลุยส์ เอริเก้น่าจะต้องเผชิญไปทั้งฤดูกาลแน่นอน เพราะหากยังไม่ได้ข้อสรุปโดยเร็ว จะส่งผลต่อการเตรียมความพร้อมในการสู้ศึกในฤดูกาลนี้ที่กำลังจะมาถึง โดยเฉพาะเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่สโมสรต่างทุ่มเทหมดหน้าตัก เพื่อต้องการคว้าถ้วยหูใหญ่ของยุโรปมาให้จงได้ มันจึงเป็นความกดดันที่ตกต่อผู้จัดการทีม นับตั้งแต่การเทคโอเวอร์สโมสรจากนาเซอร์ อัลคาไลฟีผู้จัดการทีมของสโมสรก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงแบบเก้าอี้ดนตรีที่ยอดกุนซือหลายคนเอาชื่อมาทิ้งไว้ที่นี่ เพราะเหตุผลเดียวที่แชมป์รายการในระดับประเทศไม่เพียงพอต่อการทำทีม หากไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเราก็แทบเดาได้ทันทีว่าในซัมเมอร์ต่อไปจะมียอดกุนซือคนไหนมาถือเสื้อเปิดตัวกับสโมสรอีกครั้ง แม้จะเคยตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับแนวทางของสโมสรที่ไม่มีความชัดเจนในเรื่องของแผนพัฒนาฟุตบอลที่ดูจะครึ่งๆกลางๆและไม่มีรูปแบบการทำทีมที่ยั่งยืน เราจึงได้เห็นการทุ่มเงินมหาศาลในแต่ละปีเพื่อดึงดูดซูเปอร์สตาร์เข้าสู่ทีม เพราะความสำเร็จคงรอไม่ได้ เงินมางานก็ต้องเดินอะไรแบบนั้น จึงเอาใจช่วยผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรในรายที่ 7 นับตั้งแต่การเทคโอเวอร์ของสโมสรอย่างหลุยส์ เอ็นริเก้ให้พาทีมประสบความสำเร็จให้ได้นั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์โดยเด็กยกน้ำลูกหนัง เรื่องวุ่นๆในแคมป์ปารีสของหลุยส์ เอ็นริเก้ ขอบคุณทุกการสนับสนุน ทุกการกดไลค์ การเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนช่องเด็กยกน้ำลูกหนังกันต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ